สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มานาคือเก่า มาเบิ่งข้าวบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว มาเลาะเบิ่งข้าวว่ามันงามบ่มีน้ำบ่ ไปสิพาไปเบิ่งพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งครับ นี่ ถ้าฝนตกมา มีน้ำมีในขึ้นมาจักหน่อยข้าวกะเขียวดีอยู่พี่น้อง เขียวงามอยู่ อันนี้มันแดดช่วงประมาณเลาะสิเที่ยงเด้นี่ แสงแดดเหลี่ยมตาจักหน่อย หลบฮ่มจักหน่อย นี่ โอ้ย เหลียวไปพุ้น เทิงหญ้าเทิงข้าวส่ำกัน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะไปทางพุ้นครับ มาพี่น้องตามมาครับนี่ เซาฮ่มจักหน่อยก่อน มันฮ้อน โอ้ แดดคักมื้อนี้ โอ้ เหลียวไปพุ้น นี่ อันนี้อยู่เลาะหนทาง ยืนอยู่หนทาง โอ้ เหลียวไปไกลๆ พี่น้องพุ้น งามอยู่ ข้าวก็งามอยู่ น้ำก็มีอยู่ เสียแต่มันแดดจักหน่อย ไป เลาะไปทางพี้ต่อครับ มา ติดตามมาครับ มา พี่น้องตามมาครับ โอ้ เสียแต่แดดจักหน่อย เหลี่ยมตา เอา นี่ข้าว เขากำลังสวย กำลังสิมาน งามอยู่พี่น้อง โอ้ย เหลี่ยมแดด แดดแฮง เอา พี่เลาะมาครับ เลาะมา โอ้ย บ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้ว ยากนำแต่ติดตามหมอลำเปิดหมวก ไปหม่องหั้นแหน่ หม่องนี้แหน่ บ่ได้มาฮอดนา เอ้ย มามื้อนี้มาถืกแดด เอา เลาะมาครับ เลาะมาซะก่อน สิพาไปเบิ่งโซนพู้นพุ้นนะครับ มา โอ้ หญ้าหลายจักหน่อย หญ้ากับข้าวขึ้นส่ำกัน <laughs> เอา โอ้ย หญ้าสิบ่เป็นฮวงคือข้าวดอกติเนาะ เอา เลาะมาพี่น้อง สิ ถืกน้ำแล้วซื่นแล้ว ซื่นแล้วถืกน้ำ นะครับ เลาะมา เลาะมา นี่ ลงมานี่ก็น้ำหลาย ไฮ่นี่ก็น้ำหลาย คือสิบ่ได้ซื้อน้ำใส่อีกดอกบัดทีนี้ ฝนตกใส่บัดนี้พอแล้วเนาะ สิได้เกี่ยวอยู่ติ น้ำแกงบ่มา เอา เลาะมาพี่น้อง เลาะมา เลาะมาเบิ่งข้าวงามเพีย เอ้ย พวมสวย พวมม่าน พวมสวย พวมม่านข้าว สวยแล้ว เอ้ย ลมครับ ลมพัดข้าวล้ม เอ้ย เลาะมาทางนี้พี่น้อง เลาะมาทางนี้ นี่มันข้าวเจ้านาปังปนกัน เอา งามอยู่ งามอยู่
นี่แหละ ยามเกี่ยวกันเหนียวเจ้าแล้วนี่ ฟัง มันเอากินบ่ได้เด้นี่หมู่นี่ ขายหมดเลย เกี่ยวเทิงๆ ไฮ่เทิง ไปจงไว้
เอาเทิงม่านเทิงเกี่ยว
ฮะ
ข้าวพอเกี่ยวแล้วก็มี ข้าวพวมสิม่านกำลังมี
เหนียวเจ้า
เหนียวเจ้า ปีกับปัง หว่านใส่กันเลย
ดีว่าได้หลายอย่าง
<laughs> ยังบ่ได้หว่านหลายเทื่อ
อ่อนซ้อนนะ บ่ได้หว่านหลายเทื่อ หว่านเทื่อเดียวได้เกี่ยวสองอย่างสามอย่าง เป็นตะรวยเนาะ
หว่านเทื่อเดียวได้เกี่ยวทั้งเจ้าทั้งเหนียวเลย โอ้ย ครึ้มแล้วบัดนี้
ฝนสิตกอีก เบิ่งแดดเลยสิ
เพียงคอบ่ ยืนเบิ่งกันนะ ข้าวเพียงคอบ่
หม่องนี้มันก็เพียงอะ
เออ สูงอยู่ตัวนี้ สูงอยู่พี่น้อง สูงอยู่พุ้น เพียงคอมับเลยพุ้น พุ้นหม่องนี้ ขนาดหม่องเตี้ยๆ เด้นี่ นี่แม่นคนเตี้ยบ่ ข้าวเพียงคอ พุ้น เห็นแต่หัวพุ้น มาพี่น้องตามมาครับเลาะมาทางนี้ไปที่นี่โอ้ยฮ้อน พี่ทางพี่ยังหลายพี่ พี่ เขา พ่อเกี่ยวแล้วเขาหน้าปังพี่ มันปนกัน กับเขาหน้าปี เด้อ น้ำไหลน้ำไหล น้ำไหลแล้ว ดูเขาท่วมหัวมับตรงนี้แกนี่ เออ สูงครับ แต่มันบ่แดดก็สิงามอยู่ นี่มันแดดมันก็เลยเป็น เหลี่ยมแสงแดด เอา เลาะมาครับเลาะมา เลาะมาเบิ่งเขา โอ้เขางามพี่น้องเบิ่งผลเห็นบ่ผล สูงเพียงข้อขนาดยางอยู่กันแท้ เพียงข้อมับ เขา นี่มองนี่คือลมแต่มองนี่ ลมแห้งบ่นี่ มองนี่ลมแห้งนี่เขาลมนี่มองนี่ เออ งามโพด มันเลยลมพี่น้องเบิ่งผล มาเลาะมาพี่น้องเลาะมาครับ โอ้ฮ้อนครับ โอ้ย เห็นบ่ผลโอ้ โอ้ยยางมาแต่ทางผลบ่หัน มาเลาะมาพี่น้องเลาะมาครับ บ่ได้มาหลายมือแล้ว โอ้ย น้ำก็ไหล เขาก็สูง เพียงข้อ เอ้ย เห็นบ่พี่น้องเอ้าเบิ่งสูงๆ ล่มเมื่อวานนี่ เฮ็ดให้เขาล่มจักหน่อย ถึงมันงาม งามโพดมันเลยล่ม นี่เบิ่งให้นี่บัดทีนี้ให้โน่น ให้นี่บ่มีน้ำจักเที่ยงยามใดนี่บัดนี้มีแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้พุ่นงามแล้ว ได้ปุ๋ยมาใส่แล้ว เป็นหมากเป็นห่วงเป็น หยังตัวบัดทีนี้ น้ำก็มีแล้วปุ๋ยก็ใส่แล้ว อ้าว พูน เลาะมาพี่น้องพูน เพราะมันห่อนผลยางมาตั้งแต่ปลายยูคาเห็นบ่พุ่น ปลายยูคาทีรีพุ่น เอา เลาะมาครับเลาะมาครับ เลาะมาทางนี้เลาะมาทางนี้ นี่มาเบิ่งไห้โน่นๆนี่ ไปเอามาไห้นี่เขียวงามอมหอม ตึกปุ๋ยเสร็จแล้วนี่ ตึกปุ๋ยก็งามถึงตัว งามให้นี่ก็ได้ ตึกปุ๋ยถึงน้ำแล้วงามเอเล่ บางหันบ่ท่านได้มีน้ำบ่ท่านมีปุ๋ย มันก็เลยเป็นบ่งาม บัดนี้งามแล้วบัดนี้ เลาะเบิ่งพี่น้อง เลาะเบิ่งเขาอยู่หน้า เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ กับทางช่องแดงบึงพลาญชัยฝากไว้นำแน่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบพระคุณขอบพระคุณครับสวัสดีครับ